สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมารีวิวของแล้วก็ What's in my bag กัน อย่างแรกนะคะ ก็จะมารีวิวกระเป๋านะคะ ในชีวิตประจำวันว่าพกอันไหนไปบ้าง มาดูกัน เดี๋ยวอย่างแรก อันนี้ก็จะเป็นขนมนะคะ ขนมไว้กินยามว่าง เป็นขนมอันนี้อันต่อมานะคะ ต่อไปก็จะเป็นครีมกันแดดนะคะ ตัวนี้ใช้จนจะหมดแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าตังค์น้องกระตุยนะคะ ซื้อมาจากโมชิโมชินะคะนี่อันนี้ชอบไปแวะร้านโมชิโมชิมากเลย 45 บาทนะคะ และอันนี้ก็เหมือนจะเป็นกาวนะคะ เผื่อมีอะไรหลุดก็จะเป็นกาวแท่งเล็กๆอันนี้ ต่อไปเป็นแผ่นมาร์กหน้า อันนี้นะคะ ไปซื้อมาจาก Eve and Boy ราคา 9 บาท Eve and Boy ลดเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นครีมกันแดดนะคะ เป็นสตรอเบอรี่ไปซื้อมาจากเซเว่น60 กว่าบาท อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ ไม่รู้พกมาทำไมนะคะ พกมาเพื่อให้กระเป๋าน่ารัก อันนี้สั่งมานะคะ ถูกมาก ได้เป็นปึกเลย เป็นกรรไกรนะคะ ซื้อมาจาก DIY นี่มีน้องตัวนี้ด้วย นี่เป็นกรรไกร แล้วก็เสียบเข้าไปได้เลย อย่างต่อมานะคะ เดี๋ยวหาแป๊บนึงนะ นี่ก็จะเป็นลิปนะคะ ก็ซื้อมาจาก EVEANDBOY เหมือนกัน 60 กว่าบาท ถูกมาก ชอบมาก อันนี้ก็จะเป็นการ์ดวงบัตรนะคะคอปเปอร์นะคะ หนูเมนพี่เปอร์เหมียวเปอร์ ต่อมานะ อันสุดท้าย อันนี้ก็จะเป็นกระจกพกพานะคะ แต่ว่าตอนนี้มันหลุดลงไปแล้วแกะออกมาไม่ได้ก็เลย นี่วีด้านในนี้ก็จะเป็นกระจกนะคะตอนนี้กระเป๋าบูเบและก็เหลืออันสุดท้ายที่จะรีวิวก็คือ น้องกระตุยนะคะ อันนี้เป็นที่ห้อยกระเป๋านี่มาจากกล่องสุ่มอันนี้ นี่ ตัวนี้นะคะเราจะมารีวิวของอันต่อไปกันเลยนะ อย่างแรกนะคะเป็นป๊อกกี้ อันนี้อร่อยมาก แต่หนูชอบรสสตรอเบอรี่นะคะ แต่ว่าอันนี้แม่ได้มาจากที่ทำงาน แม่ทำยอดได้ก็เลย หัวหน้าเขาก็เลยให้มาแม่เก่งๆ ได้ขนมติดไม้ติดมือมาทุกวันต่อไปนะคะ นี่นะคะจะเป็นสเปรย์น้ำแร่นะคะ อันนี้เขาข้อควรระวังก็คือระวังอย่าให้เข้าตาเด็ดขาดนะคะ ถ้าหากละอองเข้าตารีบไปล้างน้ำสะอาดในทันทีเลยนะคะ ส่วนตัวหนูชอบรส tomato ชอบมากเพราะว่าหนูยังไม่เคยฉีดอันนี้หนูก็เลยยังไม่รู้ว่ามันเป็นกลิ่นยังไง แต่ว่ามันใช้งานได้ง่ายมาก เดี๋ยวจะมาฉีดให้ดูเลยนะคะ ห้ามให้เข้าตานะคะ ถ้าเกิดฉีดต้องหลับตา อันนี้เป็นสีเขียวนะคะเหมือนจะเป็นรสอะไรไม่รู้นี่ อันนี้ก็น่าจะกินเหมือนกันแหละ แต่ว่าด้านนอกอาจจะไม่เหมือนกันนะคะหนูมีอะไรจะบอกเลยหนูลืมบอกอันนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เตรียมใจนะคะทุกคน ในนี้คิดว่ามีตังกี่บาท ติ๊กตักติ๊กตักไม่มีสักบาทเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาเอาของไปใส่ในกระเป๋าตังค์นะคะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า จุ๊บจุ๊บจุ๊บ